สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายรองคนรักเกษตรเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพามาทำฮอร์โมนไข่ครับ ฮอร์โมนไข่สูตรเพิ่มพลังนะของผมเนี่ย ครับมาดูอุปกรณ์กันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์ก็มีครับ ไข่ครับ4 ฟองครับไข่ไก่นะครับหรือจะใช้ไข่เป็ดไข่อะไรก็ได้ครับ แล้วก็2น้ำตาลครับ ไข่4 ฟองนี่ผมจะใช้น้ำตาล4 ช้อนนะครับ4 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ผงชูรสจะใช้4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังครับ นี่ผมจะใช้ทั้งขวดเลยครับหมดขวดเลยครับ เพื่อให้มันได้ปริมาณน้ำที่เยอะ แล้วก็ นมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยวผมก็ใช้1 ขวดเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์เป็นอย่างดีครับ แป้งข้าวหมากครับ แป้งข้าวหมากนี้ผมจะ ใช้ประมาณครึ่งก้อนครับหรือใครจะใช้ก้อนหนึ่งก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ จะใช้แค่ ไข่น้ำตาลผงชูรสแล้วก็ น้ำเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็นมเปรี้ยวก็ได้นะครับ ครับผม มาดูวิธีทำกันเลยครับ เรามาตีไข่กันเลยครับ ผมจะไม่ใช้เปลือกครับ จะไม่ใช้เปลือก ใครจะใช้ก็ได้นะครับเปลือก อันนี้ไข่ผมเป็นไข่บ้านๆนะครับ ไข่ไก่บ้านนะครับ วิตามินสูงครับอาหารสูงแข็งแรงครับไข่ไก่บ้านครับ เราไปกินก็กลิ่นหอม ตอนใช้ไข่ใหม่ๆนะครับไข่ใหม่ก็จะดีนะครับ จะใช้ไข่เน่านะครับเพราะว่ามัน สารอาหารไม่ค่อยดี อันนี้ผมฟองเล็กก็จะเพิ่มอีกฟองหนึ่ง โอ้นี่ เริ่มจะไปทางแดงแล้ว ครับ ก็ตีไข่นะครับ ที่ใส่ให้แตกเลยนะครับ ครับผม จากนั้นผมก็จะมาใส่นะครับน้ำตาลครับ น้ำตาล4 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ไปเลย4 ช้อนโต๊ะ ครับผม น้ำตาล แล้วก็ผงชูรสครับผมจะใส่แล้วก็ตีครั้งเดียวไปเลยนะครับ ไม่เสียเวลาครับ ผงชูรส4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับอันนี้ โมโนโซเดียมกลูตาเมตครับ1 2 3 4ครับผม ผงชูรสใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตีไอ้ ส่วนผสมที่เป็น พวกมันเป็นก้อนให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันเลยนะครับเราจะมาเติมนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ ผมจะใช้4นะครับ4 ช้อนโต๊ะผมลืมบอกไปผมลืมบอกที่แรกผมบอกไว้ไปว่าขวดหนึ่ง ผมจะใช้แค่4ครับแค่4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ3แล้วก็4ครับผม4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมเปรี้ยวตามไปเลยครับนมเปรี้ยว ครับใส่ไปขวดหนึ่งแล้วครับ คนให้เข้ากันครับ พอเราทำเสร็จนี่ก็เราก็จะเดี๋ยวก็จะกรอกใส่ขวดไว้นะครับ หลังจากกรอกใส่ขวดไว้เราก็จะ ต้องเอาหมักก่อนไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะเอาใช้กับพืชผัก พวกผักกินใบหรือผักกิน อย่างฟักทองพวกนี้ธรรมดาเนี่ยเราก็ หมัก3 วันนะครับ3 วันก็ใช้ได้ แต่ถ้าจะใช้กับข้าวอย่างดีครับหรือจะให้มันเป็นแบบ บำรุง เร่งดอกเร่งผลนะครับก็หมัก14 วันครับจะดีมากครับ14 วันขึ้นไปถึง1 เดือนนะครับมันจะประสิทธิภาพมันจะ คล้ายกับ อะไรนะแคลเซียมโบรอนนะที่เขาใช้กัน3 วันนี้ผมยังไม่เคยใช้นะครับแต่ส่วนมากผมจะหมักที่ผมหมักผมจะหมัก14 วันขึ้นไปเลย ครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะนี่ครับลูกแป้งข้าวหมากครับแป้งข้าวหมากผมใช้ครึ่งครับ ครึ่ง บีครับ อันนี้เพิ่ม พลังจุลินทรีย์นะครับ ส่วนมากหลายสูตรเขาจะไม่ใช้กันนะครับที่สูตรใหม่ๆ แต่ว่าของผมนี่ใช้ตรงนี้ผมว่ามันดีครับพลัง เหมือนมันมีพลัง จุลินทรีย์มากขึ้นครับ ใช้ฉีดข้าวนี้ดีมากเลย บำรุงดอกบำรุง ผล พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวดนะครับ อันนี้ผมจะใส่ตรงนี้ก่อน ครับ ผมไม่มีกลวยครับผมเลยต้องใช้ กรอกใส่ขวดแล้วครับ โทษที ครับผม พอเรา กรอกใส่ขวดแล้วเราก็เขย่านะครับ เขย่าแล้วก็ไปบ่มไว้3 วันนะครับ3 วัน อย่างน้อยนะครับอย่างน้อย3 วันที่เขาใช้กัน3 วันเราไปลดพืชผัก พวกใบกินใบพวกอะไรจะได้ผลดีครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้กับพวก สำหรับเร่งดอกเร่งผลจริงๆนะครับ ต้องทิ้งไว้หมักไว้14 วันนะครับ14 วัน ถึง1 เดือนครับแต่ช่วง14 วันนี้จะช่วงเร่ง ได้มันจะสกัดสารเร่งดอกเร่งผลออกมาครับ ช่วง14 วันนี้เหมาะสม แล้วก็ถ้าจะให้เทียบเท่า แคลเซียมโบรอนนะครับเขาหมักประมาณ1 เดือนครับ แต่ผมหมัก14 วันผมก็ใช้ได้ดีครับฉีดข้าวฉีดอะไรครับ อัตราการใช้นี่20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ อายุ การเก็บรักษาเนี่ยครับพอเราทำเสร็จแล้ว เก็บไว้ได้เป็นปีครับเก็บไว้ได้เป็นปีครับยังใช้ได้อยู่ครับนี่ขวดนี่ครับของเก่าผมเป็นปีแล้วครับ ยังใช้ได้ผลดีครับ แล้วก็เวลา เราหมักไว้นะครับ อย่าลืมครับเปิดฝาทุกวันครับถ้าทำได้ เพื่อคายแก๊สมันจะเกิดแก๊สครับเปิดฝา ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับแก๊สมันจะเริ่มหมด ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับหรือถ้าใคร ขี้เกียจเปิดฝานะครับตรงนี้ครับ ใช้เข็มเจาะนะครับ เจาะตรงนี้ให้เป็นรูนะครับ แล้วเก็บไว้ในที่ร่มนะครับหมักไว้ในที่ร่ม ครับ อย่าลืมนะครับลองไปทำดูครับง่ายๆครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มาแชร์วิธีการทำ ฮอร์โมนไข่ครับสูตรเพิ่มพลังครับ ครับผมใช้ได้ผลดีแน่นอนครับเพราะผมใช้อยู่ครับ ฉีดข้าวนี่บำรุงต้นข้าวบำรุง รวงข้าวนี่ ผลผลิตดีมากครับเม็ดเต็มครับเมล็ดนี่ เต็มน้ำหนักดีครับครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนายลองคนรักเกษตรนะครับครับสวัสดีครับ